สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทางสำนักข่าว APPACHAHE NEWS จะมีภาพเหตุการณ์ที่เหนือธรรมชาติมาให้คุณผู้ชมดูนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าโรงพยาบาลแห่งหนึ่งซึ่งเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกไว้ได้นะครับสังเกตนะครับคุณผู้ชมที่หน้าโรงพยาบาลมีหมอยืนอยู่2คนอันนี้เป็นเรื่องปกติครับ แต่ที่แปลกครับมันคือรถเข็นผู้ป่วยนะที่ดูเหมือนว่ามันจะไหลเองตามแรงลมนะครับหมอคนที่ยืนอยู่กลางจอนั้นคงตกใจว่ามันไหลมาได้ยังไงก็เลยวิ่งหนีไป แต่ดูดีๆครับรถเข็นมันถอยกลับไปเองได้ยังไงแล้วจู่ๆหมออีกคนก็ดูเหมือนจะตกใจอะไรบางอย่างนะภาพที่เห็นมันคือรถเข็นกำลังวิ่งไล่หมอครับคุณผู้ชมทั้งนี้ทั้งนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับแล้วคุณเฟยมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ครับ
ค่ะดิฉันคิดว่า
ยังไม่พอนะครับคุณผู้ชมเหตุการณ์รถเข็นผีสิงนั่นยังมีต่ออีกนะครับรถเข็นคันดังกล่าวนี่ก็ไหลไปไม่หยุดเลยครับคุณผู้ชมจนทำให้ชาวบ้านที่เดินผ่านไปผ่านมาละแวกนั้นตื่นกลัวกันเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วเมื่อกี้คุณเฟยจะพูดว่าอะไรนะครับผม
ค่ะดิฉันคิดว่า
คือชาวบ้านเขาลือกันนะครับว่ารถเข็นผีสิงนี่คือมีคนบริจาคมาให้ทางโรงพยาบาลครับ แต่ปัจจุบันนี้คือเขาเสียชีวิตไปแล้วนะครับผมชาวบ้านที่เล่าให้ฟังนั้นเชื่อว่ามีผีหรือวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในรถเข็นคันดังกล่าวอย่างแน่นอนครับแล้วเราจะอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ว่าอย่างไรได้บ้างครับคุณเฟย
ค่ะดิฉันคิดว่า
จะว่าลมแรงก็อาจจะเป็นได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้คุณผู้ชมเป็นคนตัดสินใจเอาเองละกันครับ เพราะขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคนนะครับสุดท้ายนี้ผมอยากให้คุณเฟยช่วยสรุปสั้นๆนะครับ ได้เลยค่ะ
何？